ต้นสังกัดลั่นเอาเรื่องให้ถึงที่สุด หลังพระเอกในสังกัดโดนเพจดังแฉข่าวเท็จคบซ้อนเล่นยา จากกรณีที่เพจจับโป๊ะดาราได้ออกมาปล่อยแฉถึงพระเอกซีรีส์ชื่อดังโดยระบุว่า พระเอกซีรีส์วายติดยา นัดทรีซั่ม มีแชทปริศนาทักมาแฉพฤติกรรมพระเอกซีรีส์วายนัดผย อีกคนไปหาที่คอนโดที่อยู่กับแฟนปัจจุบัน ไปงานสายจนผู้ใหญ่เอื่อมทำร้ายร่างกายผู้หญิง หลังจากที่เพจจับโป๊ะดาราได้ปล่อยข่าวนี้ไปนั้น ชาวเน็ตก็ได้พากันคาดเดาอักษรย่อไปต่างๆ นานา หนึ่งในนั้นเป็นพระเอกหนุ่มซีรีส์วาย ไบร์ท วชิราวิชญ์ จนล่าสุดต้นสังกัดได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะ เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวยืนยันว่าไม่เป็นความจริง พร้อมทั้งจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับเพจที่ปล่อยข่าวอีกด้วยค่ะ